เริ่ม เบล เบลสะกดสิลูก
BELL bell ระฆัง
Egg
EGG egg ไข่
Ring
RING ring แหวน
ฮะ
RING ring แหวน
โอเค Pig
PIG pig หมู
Van
VAN van รถตู้
Fan
FAN fan พัดลม
Hill
HILL hill เขา
ฮะ
HILL hill เนินเขา
อ๋อ เนินเขา King
King เหรอ
King
ING king พระราชา
Pen
PEN pen ปากกา
Well
WELL well บ่อน้ำ
Man
MAN man คนผู้ชาย
Wig Wig
WIG วิกผม
ฮะ
WIG วิกผม
อ๋อ ก็ตัวเองเขียวอันนั้นอะไม่ชัดอะ Tap Tap
TAP tap บ่อน้ำ
Map Map
Map MAP map แผนที่
โอเค Net
NET net ตะข่าย
Hen
HEN hen แม่ไก่
Sink Sink Sink
SINK sink ล้างจาน
จะมาแอบดูทำไมล่ะ Mat ปิดก่อน
แม่
Mat Mat
mat เสื่อ
เออ เสื่อ
MAT mat เสื่อ
Bed
BED bed เตียงนอน
Bat
BAD
เอ๊ะ
bed
Bat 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 ค้างคาว
BAT bat ค้างคาว
โอเคครับ ตั้งใจสอบนะลูก
เรา
เก่งมาก
สอบได้
แต่มือ
ไม่มีรู้ทำไมวันนู้นยังสอบได้วันนี้สอบได้แน่
โอ้วันนู้นได้กี่คำอ่ะ
ทุกคำเลย
20 คะแนนเต็ม โอเค สู้ๆ
10 บวก 10เป็น20
สู้ๆนะครับ
20 บวก 10เป็นอะไร 30
เป็น40สิลูก โอเค บ๊ายบาย